สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านด้าย ได้มันตกหรือมันออกนะ <laughs> มันตกเนาะนะครับ ก็ก็จะขับรถไป เนี่ย ปากตางนะปากตางห้วยไข่นะครับ ที่เข้ามาตังบ้านด้ายเนี่ยนะครับ มา นี่คือเส้นทาง มา นะกำลังกลับบ้านมาครับนะก็เลยอัปเดตเส้นทาง ตรงนี้นะครับ เส้นทางไปห้วยไข่ ท้องฟ้าแจ่มใสครับวันนี้ครับ เสียดายที่คุ้นเคยครับ ผมก็ขับรถมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ น้อยยำโอ้โหเท่าแล้วครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวมาแก่แล้วฮะ แล้วแต่ผมจะไปครับอยู่บ้านผมนะบ้านบ้านผมอยู่ศรีบุญยืนเนาะ ก็แต่ไปตามไปสักน้อย ตามไปไปสักหลวง แล้วก็มาตั้งเนี้ยมาห้วยไข่เนี่ยครับ หรือว่าเจอกับพดประบงครับ พดประดง รถบันดานี่เข้าบ้าน บ้านสันทาบเนาะไม่เนาะ นี่แม่นนะที่ผมจำได้นะครับ บ้านสันทาบครับตำบลแม่คำครับ เห็นอำเภอแม่จันละเมื่อกี้นี่เมเมษาบันไดนี่คืออำเภอ แม่สายนะครับ แล้วบันไดก่อนนั้นเห็นไหมมันมีอำเภอเชียงแสนนะครับ ฉะนั้นที่ผมมาโยแกะทำมาเนี่ยก็คือเป็น แยกเลยบ้านผมอยู่เชียงแสนครับ กลับมาบันไดกับเป็นอำเภอแม่สาย นะครับบันไดมีสองบันไดนะครับบันไดมันตกบันไดมันออก เดี๋ยวเราจะเลี้ยว ขวาตรงนี้ครับ เลี้ยวขวาตรงนี้ ก็ว่าไปบ้าน ตลาดตลาดห้วยไคร้ห้องแง่ใหม่อะไรตรงนี้ครับ เข้าตรงนี้ แต่สถานีเขาดูสวยนะเราจะได้เห็น ดอยผาฮี่ดอยตุงนะครับ วิวสวยๆครับ ซึ่ง กลางไร่กลางนาละไม่ใช่ตังนี่นะ นี่ครับ จะได้เห็นวิวสวยมากๆ เนี่ยวิวเห็นมันเขาเรียกว่า ดอยนางนอนนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็น จากนั้นก็ไปขึ้นคือดอยตุงนะครับ ดอยผาฮี่นะครับ นี่ฮะ ดอยนางนอนก็มือคือ เขาว่าดอยนางนอนคือ ลักษณะเหมือนคนนอนนะครับ ก็เลยเรียกว่า ดอยนางนอนนะฮะ นี่ตอนหน้าเขานี่ฮะ ถนนเปียกนี่ก่อนหน้านี้เคยฝนตกอยู่นอน เส้นทางนี้ครับสะดวกสบายครับ นี่บ้านของแห่ใหม่ครับ รถได้บ้านสถานีนี่ของแห่ใหม่ จากหน้านี่คือฟ้าคือฝนนะครับ นี่ออกมาพอเลยครับ ถ้ารถเข้าชุมชนเนี่ยต้องระวังครับปะเตือมันปะตัว หัวหัวน้ำหัว รถจะมามาเบอร์นี้ตัดมาก่อนนะครับ แต่ขอโทษทีนะครับ มีจังหวะแล้วขับรถต้องใจเย็นๆนะครับ ที่ต่างนี่รถจะใครอย่ามาใครนักต่อได้นะครับ ตอนนี้เขาเข้าแห่งหมู่บ้านแล้วนะครับ เส้นตังลัดเนาะนะเข้าถนน ใหญ่นะครับ ที่อันนี้คือบ้านห้องแห่หลวงนะครับ ปุ่นที่ผ่านมาคือห้องแห่ใหม่ นะครับ ห้องแห่หลวงห้องแห่ใหม่ ข้างนี้มันเป็นสายซาดนะแปลงซาดนะครับ ไปจะปลูกปลูกซาดนะครับ แล้วก็จะต้องตากข้างถนน แต่ก็เนี่ยนักกว่านี้เห็นไหมครับก่อนนะ นักปลูกซาด กันว่าเล่นเลย แต่เดี๋ยวมันผลิตกันได้เห็นหลักลอยหลายหลายรูปแบบเนาะ มันก็ซาดแค่เห็น ได้แบบ บ้านๆอย่างเมื่อก่อนนะ บนห้องแห่หลวงนี่กว้างมากเลยนะครับ กว้างและยาว หมู่บ้านใหญ่ครับเนี่ย บนหมู่บ้านเนี่ยเห็นดอยตุงนะครับ โอ้โหวิวดอยงามขนาด นะเสร็จสิ้นบ้านห้องแฮหลวงแล้วนะครับ หรือเดี๋ยวนี้เขาเข้าในหมู่บ้านแล้วครับ แต่อย่ามาบ้านห้วยไข่เหรอ ก่อนนี้กาดดังๆก็คือกาดห้วยไข่ครับ ใครอย่าแวะเข้าบ้านเขาอย่างมาแวะห้วยไข่ ซึ่งกินลงกินหลาบมาห้วยไข่เนี่ยครับ เดี๋ยวกาดมีหลายเนาะ ครับก่อนการมาใครนักเตาปัจจุบันปัจจุบันนะครับ สบานตรงห้วยไข่ ถ้าห้วยไข่มันห้วยไข่ผมคิดถึง ของกินล้ำๆกับเป็น ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ก๋วยเตี๋ยวห้วยไข่นี่คือล้ำเหมาะ อร่อย นะฮะ ถึงแล้วนะครับนะปากตาง เข้าปากตางห้วยไข่ที่เข้ามาตัง มาบ้านผมนะครับมาตังห้องแห่ไม้ห้องแห่หลวงสันฐานบ้านได้นะครับ เนี่ยฮะเนี่ย นี่ครับนี่คือบรรยากาศนะครับเส้นทางที่ พาทุกคนมานะครับ ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับห้วยไข่ แต่มาตังห้วยไข่นะครับ อยากให้ไปไปตรงไหนก็เม่นมาบอกได้นะครับ